ว้าวชุดอะไรครับเนี่ย อย่างเท่เลย สักโฮโลแกรม มันเป็นชุดที่สามารถถอดเสื้อใส่เสื้อเองได้เหรอครับ เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นนะ ลักษณะเอฟเฟกต์แบบนี้ น่าจะเป็นครั้งแรกของ freefire ด้วยนะครับ นี่พอหันหลังปุ๊บ เอฟเฟกต์ก็เต็มหลังเลยนะ ถอดเสื้อใส่เสื้อสลับไปมานะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าจะให้มันใส่หรือมันถอด มันต้องรอเอฟเฟกต์ทำงานวน loop ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าดูดีนะ ดูโอเคกว่าชุดตัวผู้หญิงที่รีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ไหนดูซิมันแลกของรางวัลยังไง นี่ดูเพลงเปิดตัว โอ้โห สุดหล่อท่อซิ่งจริงๆชุดนี้ ต้องแลกยังไงครับ สี่สิบห้า โทเค็นหรอ ก็คือต้องไปสุ่มจากในตู้มาก่อน แล้วก็เอามาแลกที่ร้านนี้นะครับ
Okay.
ตรงนี้เขาบอกว่ามันจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษขณะวิ่ง ยิงศัตรูล้ม หรือกำจัดศัตรูได้และเปลี่ยนอาวุธ อ๋อ ต้องวิ่งต้องยิงให้ล้ม แล้วก็เปลี่ยนอาวุธถึงจะมีเอฟเฟกต์โชว์นะครับ ส่วนอันนี้อะไรกระเป๋าเหรอ สเก็ต gadget ไม่รู้อยู่ในธีมเดียวกันหรือเปล่านะครับ ใส่อยู่ด้วย อันนี้ใช้ สิบห้า โทเค็นในการแลก ตึง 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 ดูจากการวางตู้สุ่มแล้วผมว่าก็น่าจะตึงแน่นอนนะครับ มีการเอาชุดเกลือเข้ามาใส่ด้วย เอ้ย แล้วโทเค็นมันมีสองแบบแล้วเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตคิดว่ามีแบบเดียวซะอีก โทเค็นหมัดนี่คืออะไรอะ โทเค็นแท็บน่าจะใช้แลกชุดรางวัลใหญ่ ส่วนโทเค็นหมัด อ๋อ ถ้าเกิดอยากได้ไอ้สองชุดเก่าเนี่ยต้องใช้โทเค็นหมัดนะครับ แต่ถ้าจะเอาชุดใหม่เนี่ยก็ใช้โทเค็นแท็บนะ โอเค รู้เรื่อง ในส่วนของการสุ่มผมขออนุญาตพูดสรุปสั้นๆให้เลยนะครับ เนื่องจากว่ารำคาญเสียงเอฟเฟกต์เปิดตัวชุดช่วงที่กดสุ่มมาก ผมได้ทำการสุ่มแบบกดรัวทีละห้าครั้งยาวไปเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าของรางวัลใหญ่เนี่ยไม่ออกเลยนะ ออกมาแค่โทเค็นเท่านั้นนะครับ ซึ่งกว่าจะครบ สี่สิบห้า อันเนี่ยก็ใช้ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เพชร หรือประมาณ ห้าร้อย บาทเลยนะครับ ราคากลางๆไม่ถูกไม่แพง ใครจะสุ่มก็ลองคำนวณดูดีๆแล้วกันนะครับ ชุดนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นชุดที่พอได้มาแล้วก็คือใส่ลงไปเล่นได้เลย เดี๋ยวเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะทำงานด้วยตัวของมันเอง เราไม่สามารถอัพเลเวลชุดหรือว่าปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้นะครับ นี่ตรงนี้มันมีเขียนบอกว่าดูเพิ่มด้วย เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยว่ามันเป็นของคอลเลกชันไหนนะครับ อ่ะ เป็นรูปตัว S นะ นี่ ถ้าเปิดตัวตามมายันหน้านี่ เฮ้ย แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย แบนพอยต์มีกล่องของขวัญด้วยคืออะไรครับ อ้าว ผมได้ไอวอลด้วยเหรอ แจ๋วดิ คือเราซื้อของแบรนด์นี้เยอะใช่ไหมก็เลยได้แต้มสะสม แล้วถ้าผมเก็บครบ สองพัน ได้อะไร อ๋อ ได้ลาย paint หน้า โอ้ อย่างกำเลย นี่ เดี๋ยวลองกดท่าฟรีฉลอง หก ปี คู่กับชุดนี้หน่อยนะ ดูซิเข้ากันไหม นี่ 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 นึกว่าเกมออดิชั่น ต้องกดท่าเต้นให้ตรงกับปุ่มที่ขึ้นบนจอ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใส่เล่นหน้าล็อบบี้ แต่เดี๋ยวต้องไปดูในเกมกันว่าอยู่ข้างในเนี่ย แสงสีสันมันจะยังเด่นเหมือนตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ พร้อมกันยังครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยสิครับ รออะไรอ่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าคนจะเข้ามาเล่น freefire กันเยอะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ มีใครคิดเหมือนกันไหมครับ ผมสังเกตจากโดดร่มแต่ละที คนงี้เป็นก้อนเลย เหมือนแห่กันมาตามหาอะไรสักอย่าง เฮ้ย แล้วนั่นตัวอะไรอ่ะล่อนลงไปข้างล่าง มังกรฟ้าเหรอ อย่างเท่เลย ทำไมคนอื่นเขาใส่สกายวิงแล้วมันดูเหมือนมังกร แต่เวลาผมใส่เองมันดูเหมือนแย้ มาครับ วันนี้ลงกันที่โรงไฟฟ้า ลงมันกลางวงสีฟ้าเนี่ยแหละ ดูจากบริเวณนี้ที่ปะทะกันอยู่น่าจะประมาณ สิบ คนได้นะเนี่ย คนอย่างเยอะ จังหวะนี้ได้บาเรตมาก่อนหนึ่งบอก ไม่พอนะ ระยะใกล้ แปะกับระเบิดไปก่อน อุ้ย เอ้า ตายเลยเหรอ เฮ้ย แล้วนี่อะไร ก้อนอะไรฮะ แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม อันนี้คือพอเราตายเราต้อง เฮ้ย มาเล่นมินิเกมใช่ไหม ปาอะไรม่วงมีดนี่ ใครๆเขาก็ใช้ดาบกันทั้งนั้น อ๋อ นี่ไง พอเราเดินแล้วมันจะนับแต้มให้ ถ้าเกิดหลอดเต็มจะชุบชีวิตใช่เปล่า ผมว่าน่าจะใช่นะ ก็คือแค่วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยวิ่งเอาหน้าถูกำแพงไป แต่ถ้าเจอคนนี่เราต้องฟันนะ เราต้องสกัดดาวรุ่ง อย่าให้เขาไปเกิดได้ เอ้ย ไปไหน มานี่พ่อหนุ่ม แหม ไอ้นี่ เอาจมูกถูกำแพงใหญ่ จมูกพังแล้วมันน่ะ เฮ้ย เคลี้ยงอะไร เคลี้ยงอะไรเพื่อน เคลี้ยงอะไรเพื่อน จะดวลดาบอะมาเด็ก รู้จักเปล่า ปานศักดิ์โฮโล ไปครับ ได้เวลาจุติใหม่ ข้าพเจ้ามาแล้วจ้า แล้วผมมีวงแหวนอะไรรอบตัวด้วยครับเนี่ย ไอ้นี้มัน skill ไอ เอ หนึ่งสองสี่นี่หว่า คือห้ามใช้ skill บนฟ้าใช่ไหม จริงๆมันไม่ต้องมีก็ได้นะ เพราะว่าใครเขาจะใช้ skill บนฟ้าได้ คนหรือไอรอนแมนแบบว่าโดดร่มลงมาแล้วควักปืนยิงอย่างนี้เหรอ หรือว่ากดโฮเมอร์ยิง skill ใส่คน มันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว จี เอ็ม ไม่น่าแกล้งเลย มาเกิดใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วงฉลองครบรอบ หก ปี เวลาตายแล้วก็ต้องขึ้นไปเล่นมินิเกม ถ้าเกิดว่าเก็บแต้มได้ครบก็ลงมาจุติอีกรอบ พี่เพิ่งเกิดมาน้อง น้องยิงอะไรน้องจุ๊บ ถ้าตายรอบนี้น่าจะตายจริง ไม่ได้เกิดแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่เปล่า น่าจะใช่แหละ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไอสัญลักษณ์ข้างๆตัว F ข้างบนน่ะ ที่เป็นเลขหกอ่ะ ตอนแรกมันมีไฟนะ แต่ตอนนี้มันเป็นสีเทา แปลว่าคุณหมดสิทธิ์เกิดใหม่ คุณไม่สามารถเข้าไปเล่นมินิเกมได้อีกแล้ว คือไอจุดที่เราขึ้นไปอยู่เมื่อกี้มันเป็นไอลูกบาศก์ที่อยู่บนฟ้านะครับ อ่ะ อันนั้นแหละคือจุดที่เราวาร์ปขึ้นไปไง มันเป็นแบบเหมือน อ่า คืนกำไรให้คนเล่นตายและเกิดใหม่ได้ทีนึง อันนี้ผมก็เดานะ เดาจากสถานการณ์ที่เคยเล่นมานะครับ มาลุยกันต่อ รอบนี้เราต้องเอาจริงนิดนึง เออ มันมีวิธีเติมไอ้สัญลักษณ์เลขหกข้างบนไหมฮะ แบบว่าถ้าเราอยากจะไปเกิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องทำเงื่อนไขยังไง มีไหม หรือว่าทุกคนสามารถเกิดได้ครั้งเดียว ครั้งที่สองไม่ได้แล้ว ไม่มีวิธีเติม ผมก็ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวรอผู้รู้ในคอมเมนต์แล้วกัน เพราะว่าคนดูเนี่ยจะเล่นเยอะกว่าผมนะครับ บางคนเขาจะแบบเข้าใจกิจกรรมอะไรต่างๆ สามารถอธิบายได้ ส่วนตัวผมเนี่ยเล่นน้อยนะ ไม่ได้เล่นทั้งวันนะครับ เวลางงสงสัยอะไรผมก็จะเข้ามาอ่านจากในคลิป จากในคอมเมนต์ใต้คลิปสิ ไม่ใช่จากในคลิป เออ จะอ่านจากในคลิปได้ไง บ้าบอ ผมก็มาหาอ่านจากคอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรากลับไปที่วงฟ้ากันก่อนนะครับ เผื่อว่าจะเจอผู้รอดชีวิต แม่เมื่อกี้เสียดายมากเลยนะ โดดร่มลงมาตอนแรกกำลังนัวๆ คนกำลังเยอะ ดันตุยซะก่อน อุ๊ย แล้วใครอยู่ตรงรถเข็น กำลังช้อปปิ้งอยู่แน่เลย แดงเลยนะเราอ่ะ เห็นนะ มานี่สิ อาจจะปะเฮ้ย อาจจะปะเฮ้ย นี่นะวิ่งสวนหลอกไปหนึ่ง วิ่งสวนแล้วหันหลังกลับมายิง สเต็ปใหม่จากยมโลก คือจริงๆวิ่งมั่วนะ เวลาเจอคนระยะประชิดถ้าเรายิงพลาดเนี่ย พยายามอย่ายืนนิ่งๆนะครับ เราจะโดนหลอยฟรี เราต้องแบบวิ่งสวนศัตรูไปเลย หรือว่าวิ่งซิกแซก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะเหวอนิดนึง แต่ถ้าเขาไม่เหวอ ก็อาจจะเป็นเราเนี่ยที่เหวอแทน โดนยิงจนเหวออะไรแบบนี้ ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องฝึกฝนกันนิดนึง ใครเล่นบ่อยก็อาจจะได้เปรียบกว่าคนอื่น อาจจะเก่งกว่านะ หรือเปล่า หรือว่ามีใครเล่นบ่อยแล้วกากกว่าไหม <laughs> เล่นยังไงเนี่ย เล่นบ่อยแต่ว่าให้กากกว่า มีผมนี่แหละคนหนึ่ง ไปกันต่อนะครับ ออกเดินทางมุ่งหน้าตามหาแกนไลน์ ฉันน่ะ ฉันจะเป็นให้ได้เลย ราชารอยสักน่ะ แม่แต่เสื้อตัวนี้มันก็เสียอย่างตรงที่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันถอดเสื้อตลอดเวลา มันทำบ่ได้นะครับ มันจะสลับไปมาแบบนี้ ก็ทำให้แบบว่ารู้สึกควบคุมไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ย
Dominating.
หัวแตก หัวลั่นแบบนี้มันต้องโชว์ท่าเต้นหน่อย นี่ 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 เป็นไง เหมือนหล่อ คือชุดนี้นะ ถ้าใครจะซื้อมาเพื่อใส่โชว์รอยสักเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องลองคิดใหม่นิดนึงนะครับ เพราะก็อย่างที่เห็นเราไม่สามารถเลือกล็อกได้ว่าจะให้มันถอดเสื้อหรือใส่เสื้อตลอดเวลานะฮะ จี เอ็ม น่าจะทำปุ่มมาให้กดสักหน่อยนะ แบบว่าใส่เสื้อถอดเสื้ออะไรอย่างนี้ มันจะได้ตอบโจทย์ เอ้า กำลังจะวิ่งมาหาเป้าหมาย ใครยิงเป้าหมายผมซะแล้ว ข้างหน้ามีลูกศร อย่างนี้นายต้องเจอวิชา สโคบกระโดดยิง หัวแตก ไม่ต้องคาน
Unstoppable.
เฮ้ย ขวาก็มีนี่หว่า แบบนี้มันต้องหยอดลูกกระเบิด เอาไปหนึ่งต่อม ไฟเดอะโฮ วิเขาไอวอลอย่างไวเลย แสดงว่าเป็นงาน เป็นงานอย่างนี้ มันต้องเข้ากระดึบมาดูท่าทีก่อน อยู่หลังไอวอลเหรอจ๊ะ จัดให้ ระเบิดล้างบางไอวอล แตกไปเดหนึ่ง แตกไปเดสอง ลูดไปเด มาอีกอันเหรอ แตกไปเดสาม แตกไปเดสี่
Rampage.
เทพไร้ตัวตน เฮ้ย ไอคนนี้มันคือคนที่ยิงผมต้นเกมนี่หว่า ใช่ไหมคุณผู้ชม ขอสโลว์ภาพช้าตอนที่ผมตายนิดนึง ใช่ชื่อคนนี้ไหม ผมว่าน่าจะใช่นะ ผมจำแม่นมาก ไอ คิว ผมเนี่ยประมาณ สามร้อย หมายถึง สามร้อย ไอ คิว เหรอ ไม่ หมายถึงติดลบ สามร้อย มาดูชุดกันนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่รอยสักโฮโลแกรมตรงไหนนะครับ คือมันมีสองร่างอะร่างเนี้ยมันใส่เสื้อ มันต้องรอถอดเสื้อก่อนนะ ถึงจะเห็นโฮโลแกรม อ่ะ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือตอนเราสลับปืนนะครับ เนี่ยสังเกตว่าที่ขามันจะมีแสงขึ้นแบบนี้นะ เวลาเราเปลี่ยนอาวุธนั่นแหละ จะถือคาตานะถือมีดถือปืน ส่วนอันนี้เป็น ice wall ที่ผมได้มาฟรี เนื่องจากว่าอุดหนุนของแบรนด์นี้ครบตามเงื่อนไขนะครับ
Okay.
ก็คือเป็น ice wall ที่กระหล่ำมาก แค่เอา ice wall ธรรมดามา paint สี จะแถมทั้งทีสวยๆกว่านี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็นท่าเต้นสายฟรีนะครับ มีใครกดรับทันกันบ้างหรือเปล่า เขาแจกฟรีเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ แจกฟรีแค่วันเดียวนะ ถ้าใครเข้าเล่นวันนั้นก็จะได้ท่าเต้นอันนี้ไปฟรีๆเลยนะครับ และใครเข้ามาแว้นรถครับเนี่ย สับยิ่งวิ ใส่มิชามาดีกว่า เป้าไม่ล็อก เอ้า แล้วตอนนี้ผมถอดเสื้อแล้ว คุณผู้ชม เนี่ย มันชอบมาแบบงงๆนะ ระหว่างที่เราวิ่งแล้วก็ระหว่างที่เรายิงศัตรู มันจะสลับไปมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมชอบตอนถอดเสื้อมากกว่า มันดูมีแสงสีวิบวับจับใจ เอ้า เนี่ย ใส่เสื้ออีกแล้ว มันมีเงื่อนไขยังไงอะระหว่างการใส่เสื้อกับถอดเสื้อเนี่ย คือเราต้องวิ่งแล้วห้ามหยุดเหรอ อย่างตอนนี้ผมใส่เสื้ออยู่ใช่ไหม ถ้าผมวิ่งไปเรื่อยๆมันก็ยังใส่เสื้ออยู่ อ่า แต่ถ้าเกิดผมเจอศัตรูผมหยิบปืนยิง ล้มหนึ่ง
Killing spree.
โอ้โห ชื่ออะไรเนี่ย ลมสายฟ้า เฮ้ย พาเพื่อนเข้าวงมาด้วยนี่หว่า อันนี้ผมยิงคน มันก็ยังใส่เสื้ออยู่นะ เอ้า แต่ตอนนี้ถอดเสื้อแล้ว เอ๊ะ มันยังไง เงื่อนไขมันคืออะไร เนี่ย ใส่เสื้ออีกแล้ว ได้ยินเสียงนะจ๊ะ ก๊อตจิ เฮ้ย ใครแว้นรถ
อาจารย์ตัวเอง
เฮ้ย เอา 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 เดี๋ยว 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 มันขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย ฮัลโหล my friend มันไม่สำคัญหรอกนะ ว่ามอไซค์รุ่นอะไรอ่ะ มันสำคัญที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยต่างหาก มอไซค์บ้านใครมีพวงมาลัย ขับยังไงครับน้อง อุ๊ย ไม่แตก ไอ้นี่มันไม่ธรรมดา ดูจาก skill ขับรถแล้วเนี่ย อุ๊ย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 ดูจาก skill ขับรถแล้วมันพิสดารแน่นอน มีเสียง วิ่งเข้าวงเหรอ ขอญาตตามมารูด เฮ้ย ดักขอบวงหรือเราอ่ะ ล้มไปหนึ่ง เอ้ย นายจะมาดึงกันอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมขออนุญาตใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาก่อนละครับ ไปแล้วจ้า เบาน้อง ใจเย็นน้องชาย นี่พี่เอง โอ้โห ไอวอสายดันแรงซะด้วย เอ้ย เควียงไปไหนอ่ะ เควียงไกลไปนะ ไม่ไกลนี่หว่า ลงหัวพอดีเป๊ะ จะเอาให้ได้ใช่ไหม รอบนี้ไม่ให้ดึง ลาก่อย มา หนึ่งหนึ่งแหละ ชอบใช่ไหม ดักขอบวงอ่ะฮะ ระเบิดนี่ก็เควียงจัง อะไร นี่ step ไหนครับเนี่ย ยิงแล้วตั้ง ice wall นี่มันสายไฮไลท์นี่หว่า มาดิ ไฮไลท์หรือจะสู้ไฮโล เอาเป็นหนึ่งลูก ชอบใช่ไหม ละลาย ice wall อ่ะ ชอบใช่ไหม อุ้ยเจ็บ สะดุ้งแน่นอน สะดุ้งแน่นอน ไม่ต้องชูบ ไปเถิดทั้งคู่ ไปอยู่คนละมิติเลย ไอคนสุดท้ายนี่โดน เอ็ม พี สี่สิบ ส่งไปอยู่มิติด็อกเตอร์สเต็งนะ น่าจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะครับ ลาก่อน บ๊ายบาย โอเค ประมาณนี้ครับ ชุดรอยสักโฮโลแกรม ชุดที่สามารถเปลี่ยนไปมาได้เองระหว่างใส่เสื้อกับถอดเสื้อ ชุดแรกของ freefire นะครับ